สวัสดีครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปหา SP นะครับเพื่อจะมาอัพ wheel spin แล้วเอาไว้หาเงินนะครับสำหรับมือใหม่เนาะก็เราต้องมีนะครับก็คือตัวรถคันนี้นะครับผมตัวที่มันเป็น Edition นะ Forza Edition นะครับของ
Artlist.io.
Sesto Elemento Lamborghini นะครับผมตัวนี้แล้วก็จูนนี้นะครับใครไม่รู้วิธีโหลดจูนให้ไปดูในช่องผมนะลองหาดูนะครับคลิปโหลดจูนเนาะแล้วก็อีกคันนึงนะครับใช้คันนี้ก็ได้นะครับใครไม่มีคันเมื่อกี้นะลองไปหาในร้านค้าประมูลทั้งคู่เลยนะหรือว่าสุ่มได้จาก spin นะครับโค้ดจูนคือโค้ดตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าผมมีเท่าไหร่นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูเนาะ
Music licensing reimagined.
ผมมีอยู่ 977 นะครับเล่นตาหนึ่งจะได้สักประมาณ 8-90 เหรียญนะครับมันตันแค่นั้นครับตันได้แค่นั้นตันได้แค่10เหรียญนะครับโอเคเราจะมาอัพพวกนี้นะครับให้มันได้ spin เนาะ เราไปที่นี่เลยนะครับ ESC มาแล้วก็ Blueprint นะครับแล้วก็มาค้นหาตรงนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ด้านบนนะครับว่า SP Farm นะครับ โอเคเข้าไปเลยนะครับ ด่านจะเป็นอันแรกนี้นะครับอันที่มันโหลดคนเล่นไป22ล้านเนี่ยฮะรูปจอย22ล้านเนาะใครหาไม่เจอให้เอาโค้ดนี้ไปค้นหานะครับจากนั้นเข้ามาข้างในด่านนะครับมันจะต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับอันดับแรกให้ไปที่
Artlist.io.
difficult นะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับผมแล้วก็ปรับทุกอย่างตามผมให้หมดเลยนะครับผมสิ่งที่เราจะปรับคืนหลังจากเราฟาร์มเสร็จแล้วก็กด steering ตรงนี้นะครับให้มันกลับไปเป็น standard นะครับเราจะต้องปรับคืนไป standard นะครับไม่งั้นรถมันจะเลี้ยวยากนะครับให้เรา เวลาฟาร์มให้เราใช้เป็น auto steering นะครับผมแล้วก็ shift นะครับ
Music licensing reimagined.
shifting ก็คือการเข้าเกียร์ให้ใช้เป็น manual นะครับ ถ้าปรับเป็น auto เนี่ยมันจะได้แค่85นะครับเราจะเอาแค่100นะครับเราจะถึง100เนี่ยนะฮะโอเคเนาะเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับกด W ค้างนะครับกด E ใส่เกียร์นะครับผมกด E เพิ่มเกียร์กด Q ลดเกียร์นะครับปกติแล้วเราจะใช้แค่ E นะครับในการเข้าเกียร์นะครับผมชนไปเรื่อยนะครับแบบนี้ให้แต้มด้านบนตรงนี้นะครับมันคูณนะครับคูณ5นะครับแล้วก็สัก 30,000คูณ5ก็ได้นะครับแต้มสีเหลือง 30,000นะครับอันทางขวานี่คือคูณ5นะครับก็ลองคำนวณดูนะครับลองขับไปดูฟาร์มไปเรื่อยครับฟาร์มจนตัน999ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ
Artlist.io.
ฟาร์มจนตันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หาเงินนะครับไปซื้อรถเดี๋ยวผมจะบอกว่าใช้คันไหนนะครับผมตัวนี้ใช้เวลาประมาณ30วิในการฟาร์มต่อรอบนะครับ โอเคมาดูกันนะครับผมได้986นะครับจาก977เนาะ ก็ได้มาขึ้นมาอยู่ครับเกือบได้10แต้มนะครับก็แล้วแต่คนจะฟาร์มได้นะครับอันนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับฟาร์มจนมันตันไม่เป็นไรครับทีนี้รถที่เราจะใช้อัพนะครับคือคันนี้นะครับหาซื้อได้ร้านค้าธรรมดาได้เลยนะครับเข้าไปในบ้านแล้วกด
Music licensing reimagined.
Auto Show เข้าไปซื้อได้เลยนะครับคันละ 850,000 นะครับสำหรับใครที่เอาชัวร์นะครับใครที่อยากเสี่ยงดวงนะครับให้มาที่ร้านค้าประมูลนะครับแล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ Search นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Porsche นะครับ จากนั้นก็มาเลือกนะครับเป็น 918 Spider พยายามเลื่อนหานะครับรถที่มันเขียนว่าสต็อกแบบนี้ทั้ง2อันนะครับเนี่ยลองหาคันแบบนี้นะครับสต็อกทั้ง2อันเนาะส่วนอันไหนที่มันแต่งมาแล้วมันอาจจะเป็นรถที่เขาอัพ skill ไปแล้วนะครับ
Artlist.io.
ก็เลือกรถมาเสร็จปุ๊บให้มาที่ Upgrade and Tune นะครับแล้วก็มาที่ Car Mastery นะครับผม โอเคแล้วก็อัพตามผมได้เลยนะครับ นี่อัพไปทางนี้เลยมันจะใช้ประมาณ20แต้มต่อ1ครั้งในการอัพนะครับแล้วเราจะได้ super spin มาอันหนึ่งนะครับ อันนี้คุ้มไม่คุ้มนี่ก็แล้วแต่ดุลพินิจเราเองเลยนะครับสำหรับใครที่จะหาเงินนะครับอันนี้คือผมเงินเยอะแล้ว
Music licensing reimagined.
ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ดูนะครับตัวนี้ super spin เนาะก็กดเข้าไปสุ่มเลยนะครับ เนี่ยกด enter สุ่มมันก็จะได้แล้วแต่ดวงเรานะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้เนาะขึ้นอยู่กับดวงว่าเราจะสุ่มได้อะไรได้เงินเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีหาเงินแบบไหนมาอีกรอติดตามนะครับผมถ้าเขาแก้ไปแล้วก็คลิปนี้อาจจะทำไม่ได้นะครับ แต่ก็ทำไปเดี๋ยวครับ <laughs> ฟาร์มไปก่อนเนาะฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ